ไอไอเยื่อหุ้มเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เยื่อหุ้มหัวใจอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงกลางเนี่ยหนึ่งใช้หัวนิ้วโป้งกดหมุนหมุนอ่าอย่างเงี้ยหมุนเข้าไป หมุนให้มันกดให้มันร้าวๆเอาปลายนิ้วจิกเข้าไปหัวมันอ่ะเออจิกเข้าไปเลยเนี่ยจับให้เต็มมือจับให้เต็มมือจับอ่าหมุน หมุน สองด้านเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกัน หมุนอย่างเงี้ย พอหมุนเสร็จใช่ไหมเอามากระแทกกันอย่างงี้อันนี้เอาสันมือเนี่ยกระแทก เออ เนี่ยกระแทกไปเรื่อยๆอันนี้จะช่วยละเรื่องระบบหัวใจนะจะช่วยมันกระแทกเส้นให้มันเกิดการเคลื่อนไหวนะกระแทกเส้น อันนี้เวลาหายใจไม่ออกโล่งๆมันก็จะโล่งขึ้นอ่า ก็ทำสลับกันหมุนนะหมุน โล่งเสร็จแล้วเออ โอเค แล้วก็เอามือถูกันอย่างนี้อ่าถูกันอย่างเงี้ยคือทำเหมือนเอามือมานวดกันสันมือสันมือมานวดกันนวดกันเออนวดกัน <coughs> ยิ่งเร็วออกมาได้ยิ่งดีมันก็จะขับลมออกมาขับลม อ่าเนี่ยกระแทกเสร็จแล้วก็หมุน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  เหมือนนวดมือแหละ ตรงนี้ก็จะช่วยช่วยเยอะ ระบบซานเจียวแล้วก็ตรงนี้ จุดตรงเนี้ย อ่าช่วงเนี้ยกด อืมหมุนเนี่ยเนี่ยหมุนนวดนวดอย่าให้มันมันบวมใหญ่เอาลมออกให้หมดตรงจุดเนี้ย ลมมันจะได้วิ่งไปผ่านนิ้วมือได้เนี่ยอ่า ตรงนี้ก็เหมือนกัน สองข้างเลย คว่ำมานะ ตรงนี้ พอคว่ำมือเสร็จหงายมือหงายมืออ่า เหมือนกันตรงนี้ ให้มันปวดปวดร้าวๆอ่ะนวดให้มันร้าวๆ เออทำงี้บ่อยๆระบบมือจะดีขึ้นระบบหัวใจจะดีขึ้นเส้นประสาทมันจะโยงกันหมดเลย